อ่ะทำ เอออ่ะ หนูทำอะไรลูก แล้วก็หนูทำอะไร
เร็ว
หนูทำอะไร
คุณนายลูก
แล้วก็หนูทำอะไรลูก ทำอะไรครับ ทีวี โหลไม่ใช่ของหนูไม่ใช่โทรศัพท์หนู ถอดฝาดิเปิดฝา เปิดฝาออก เปิดฝานมออก เปิดฝานมออกเร็ว หนูดูอะไรลูก ดูอะไร ดูอะไรหนูดูอะไรครับ หนูก็เปิดฝาสิลูกเปิดฝาไม่เป็นเหรอ อ่ะ เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ อ่ะเด้อดังเด้อ อ่ะเด้อดังเด้อ ลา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 
เอาพี่ว่ามันพอ เน็ตบ่ค่อยดีได้เลยกูสั่ง
เอาลาลา ลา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  เอากอดน้องหมีหน่อย กอดน้องหมีหน่อย กอดน้องหมีจุ๊บ
ไม่พอเลยนะ
จุ๊บจุ๊บ
เน็ตบ่ดีกูปวดเหี่ยวมาน้ำกูเหี่ยวไป โอ้ยปวดเหี่ยวกูก็แบบ โอ้ยดีเลยกับหมด
อะไรเลยอะไรเลยดูอะไร เอาอะไร ไหนไหนน้องม่อนอยู่ไหน น้องม่อนอยู่ไหนชี้ดูน้องม่อนอยู่ไหนครับ
ลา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  ลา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  ลา มันนี่กูนั่งแท็กซี่กูได้ยินเสียงเหมือนวิทยุเปิดเพลงนี้แล้วกูคือสวดเลยเหรอ มันเปิดเลย เพลงนี้ไหม มันคือว่าแปลเนี่ยมันแปลอะไร
เดี๋ยวกูจะแปลให้ฟัง
ลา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  ยายายายขอเยอะยุ่งขอ ลาล
จะทำอะไรลูกหนูจะไปทำอะไร ลาลานันนันลา
ลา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  ลาลา
หนูจะไป
มาก อีน้ำลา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 
มัมมัม มัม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 เร็วมัมมัมมัมเร็ว
เออพอแล้ว